สวัสดีครับ ผม Chef Damri ครับ เชฟบ้านนอกบ้านนอก อ่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทานข้าวกันนะครับ ที่ร้าน Pitta House ร้านนี้เป็น stand alone อยู่ ในหุบ อำเภอศรีราชาครับ บรรยากาศร่มรื่นต้นไม้เต็มไปหมดเลยครับ วันนี้จะพามาชิม สาม เมนูครับ เมนูแรกข้าวมันส้มตำโบราณครับผม เมนูถัดมานะครับ เมนูที่สอง สปาเกตตี้คั่วกลิ้งแกะ เมนูถัดมานะครับ เมนูที่สาม คือ น้ำพริกพิต้าปลาช่อนย่าง ผมขอให้คะแนนเท่ากันทั้งสามเมนู นั่นก็คืออร่อยทุกจานเลยครับ อย่าลืมกดติดตามเพจ Chef Damri สตอรี่ และมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะพาไปชิม อาหารที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับผม